ปีนี้หลานสาวล่ำเป็นโตกง
เออ
ค่ะ
การออก inner โตกงนี่ สังเกตจากเขาลองเพ่งมหันที่ผ่านมาของ แม่จินตลาผู้ลาบ
เพลงไหนก่อน
สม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 นำหน้าไหมพ่อขอท่อนนี้เราเฮ็ดนาน้ำเนี่ยปะ
พ่อจ๊ะ
จ๊ะ
สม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 น้ำหน้าน่ะมันน้อยไป
เฮ็ดจังไหน
มันต้องแบบนี้
แบบไหน
แบบไหน
สมสมสมเดี๋ยวเอาไหม พี่แม็กไม่นัดหนูเลยไอ้หนูขอโทษ หนึ่งสองสาม สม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 น้ำหน้า
คือสมหักสมแน่ คือกูโอกหักนี่ไหม
อยากเป็นบ้าหักเขาเอง หากอีหลีอ่อนละอนอนคือโตแต่เขาลีต้นเฮาบ่าวบอกแค่
ยืนหน้าเล่เล่บ่ได้
อีหายังมาซ้ำเติมกูอยู่เว้ย
สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ่าวผัวหลายคน
บ่ได้ผัวหลายคน
เออเป็นอย่างคือว่าจังสั้น
บ่ได้ผัวหลายคนมีผัวผู้เดียว
เอามีผัวผู้เดียว
เออ
ยศใสล่ะ
อ้าวข้าผัวผู้เดียวคือบอกบ่ได้
มีผัวผู้เดียวยศใสล่ะแม่เขายังขั้นยศใส
เขาทำงานผับอยู่ขอนแก่นค่ะพ่อ
สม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 นำหน้า ได้ผัวบ้าและผัวดี
กูมาเงินเถอะ
หนูแม่คือมาพี่
ไปเอิ้นยักษ์ก่อบ้างเรื่องนั้น
ฮะ
เอิ้นว่าจะได้ก่อ
หนูแม่
มันเอิ้นหนูคอนแม่น้ำกล
มากกว่าที่ภาพเป็นเรือไว้กิ่ง
อีหลีล่ะ
เออ
เมื่อนี้นะครับเฮากสิเด
เอา
บักลาเอามอนิเตอร์ลงอีกจังน้อยในลูก มือมิกไหม
ครับผม
มือมิกไหม
ผู้ใด
ลูกไส้กูให้ฮัดมิก
ลูกไส้
สา
กับผัวคนที่เท่าไหร่
กับผัวคนแรก
สา หันมือมิกปกติแล้วทักลงกลุ่มมึงมิกยังไงไม่ฟังมอนิเตอร์หรอไอ้ควายทำไม มันลูกเจากของมามิกลาลาเอามามิเตอร์ลงอีกจังน้อยนะลา
บอส
กูด่าคนอื่นได้กูบ่เคยด่าลูกจักเทียเนาะ
แม่แล้ว
กูวางได้ขนาด
ขั้นลูกเขียดมันรถไก่ไปได้ไหมกับเหมาบอกข้อสอกลับขอนแก่นเด้อมัน
ไป
ไป
เอาพี่น้องครับมวลซึนกันต่อกับคอนเสิร์ตช่วงไทยพอกันลำเลืองต่อก่อนท่านน้องขอนแก่นขอบคุณครับ
ก่ องลำเพลินดังแน่นแน่น แขนจอลออยู่ทางไหน อยู่ใส่นออำคา สั่งรอหากาจนแจ้ง แทงเครื่องใจนั้น ข้ายังนอบ่บอกพี่